อุปสรรคของการมีชีวิตที่ดีกว่า คือการมีชีวิตที่ดีอยู่แล้ว รุจิราปานกลัดครูมด สวัสดีค่ะ จากพนักงานประจำค่ะ อยู่ในองค์กรที่มั่นคงมากๆเลย ทำงานมา สิบเก้า ปี ในสายร้านสะดวกซื้อที่ทุกคนรู้จักดีในตำแหน่งผู้บริหาร ยิ่งตำแหน่งสูงค่ะ ความรับผิดชอบยิ่งสูง ชีวิตในแต่ละวันอยู่แต่ในห้องประชุม เวลาไม่มี คุณแม่โทรมารู้สึกผิดทุกครั้งที่โทรมาเหมือนเป็นการรบกวนเราค่ะ เวลาที่เกิดวิกฤตเหตุการณ์อะไรต่างๆก็ตาม ผู้บริหารอย่างเราก็จำเป็นค่ะ ที่จะต้องเป็นต้นแบบ ลงไปที่ร้านสาขา เพื่อให้ขวัญและกำลังใจน้องที่ร้าน เด็กต่างจังหวัดคนนี้ รอคอยการกลับไปเยี่ยมบ้าน เยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องรอวันหยุดยาวค่ะ สงกรานต์คุณแม่โทรมาถามว่า มด กลับบ้านไหมลูก แม่คิดถึง อยากทานอะไร เดี๋ยวแม่ทำให้ สงกรานต์นี้เราไปบ้านยายกันไหม ไปไหว้ยาย พาคุณพ่อไปเที่ยวทะเลไหม มดกลับบ้าน มดบอกว่า แม่ขอหลังสงกรานต์ได้ไหม สงกรานต์มดต้องไปช่วยน้องที่ร้านสาขาลูกค้าเยอะ แม่บอกว่าแต่ข้างบ้านลูกๆเขากลับกันมาเต็มเลยนะ มดไม่ได้กลับบ้านจะปีนึงแล้ว กลับได้ไหม มันเกิดคำถามขึ้นมาค่ะว่าวันนี้เวลาของคุณพ่อคุณแม่ที่เราต้องให้เขา เราเอาไปให้กับอะไร เราไม่รู้หรอกว่าเราจะอยู่บนโลกใบนี้อีกนานแค่ไหน แต่ถ้าวันนี้เราเหลือเวลาอีกเพียงแค่สิบปี หนึ่งปีมันจะมีเวลากลับไปหาคุณพ่อคุณแม่รวมๆก็ได้แค่เจ็ดวัน นั่นหมายความว่ามันจะมีเวลาเหลืออยู่กับเขาอีกแค่เจ็ดสิบวัน จริงเหรอมด นั่นคือชีวิตที่มดอยากได้ใช่ไหม มดมาทำอะไรที่นี่ติดความมั่นคง รักองค์กร รักเจ้านาย รักเพื่อนร่วมงานทุกอย่างชีวิตมดดีหมดเลยค่ะ แต่เราลืมไปว่าใครบางคนที่เขารอคอยเราอยู่ กลับไปบ้านมดสะเทือนใจมากๆ เราไม่เจอเขานานแค่ไหน ทำไมผมเขาเริ่มขาว ผิดตา ผิวที่เคยตึงกลับเหี่ยวย่นมีกระขึ้น ในตาเริ่มมีฝ้าขาว แววตาดูเศร้า เหงา ร่างกายเริ่มซูบผอม มันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างออกมาทำอะไรบางอย่างเพื่อมีอิสระ อะไรก็ได้ที่วันนี้ถ้าเราจะกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่เมื่อไหร่ก็ได้ค่ะโหยหาธุรกิจกิจการมาตลอด อยากเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดร้านกาแฟเพื่อให้ตัวเองได้ลาออกจากงานประจำจนมาเจอคอร์สเรียนออนไลน์ของท่านอาจารย์วินอาจารย์สวย สะดุดตรงคำที่ว่าคุณสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจ โดยการเปิดบิลแค่ครั้งเดียวจ่ายเงินไป ได้ของมา ขายของหมด เงินกลับเข้ากระเป๋าครบ แล้วคุณไม่ต้องลงทุนอีกเลยตลอดชีวิตมันช่างแตกต่างกับการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวการไปทำแบรนด์คอลลาเจนกับเพื่อนที่ลงทุนไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ หนึ่งเดือนหลังจากมดตัดสินใจเรียนสามวันจบและเปิด dealer มดสามารถสร้างกำไร หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ในขณะที่งานประจำทำเกือบยี่สิบปีถึงจะมีเงินเดือนหลักแสน ขยันผิดที่สิบปีไม่รวยตัดสินใจยื่นใบลาออกจากงานค่ะ อยากได้ชีวิตใหม่ก็เอาชีวิตเก่ามาแลก ตัดสินใจทำดีไอคอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น คุณพ่อป่วยเป็นโรคร้ายแรงต้องผ่าตัดใหญ่เข้าโรงพยาบาลสามเดือนค่ะที่มดอยู่กับคุณพ่อทุกวันทุกชั่วโมงทุกนาทีดูแลตั้งแต่ก่อนผ่าตัดจนผ่าตัดเสร็จรักษาหายโดยที่ไม่ต้องไปขออนุญาตใครมาเยี่ยมคุณพ่อรู้สึกภูมิใจค่ะว่าวันนี้ทุกนาทีของเรามันมีค่ามากๆตั้งใจค่ะถ้าวันนี้ใครบางคนเขารอคอยเราอยู่ รีบสำเร็จให้เขารอเห็นเราสำเร็จหมั่นฝึกฝนลงมือทำปรึกษาทีมงานปรึกษาพี่เลี้ยงปรึกษารุ่นพี่จนในที่สุดสามารถสร้างกำไร หกแสน บาทในเดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะ และไม่พอมดยังสามารถท่องเที่ยวต่างประเทศโดยไม่ต้องใช้เงินตัวเองแม้แต่บาทเดียว ในขณะที่ท่องเที่ยวมดก็สามารถมีรายได้กลับเข้ามาด้วยวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะ Big Boss Paul ที่สร้างสังคมสร้างระบบสร้างเครื่องมือให้วันนี้เราสามารถประสบความสำเร็จในเวลาอันรวดเร็วขอบคุณอาจารย์วินผู้ปลดล็อกชีวิตและเปิดโอกาสทางธุรกิจขอบคุณอาจารย์หญิงสิริโสภาที่วันนี้ปลดล็อกผู้หญิงที่เป็นพนักงานประจำ mindset แบบพนักงานประจำให้เป็นเจ้าของธุรกิจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณรุ่นพี่ที่คอยอยู่เคียงข้างให้กำลังใจ ชีวิตผ่านมาไม่ได้ถ้าไม่มีที่ปรึกษา เหนื่อยแค่ไหนก็อย่าเพิ่งหยุดเพราะวันนี้คนที่เรารักยังไม่สบาย ถ้าใจเราใหญ่ปัญหาแค่ไหนก็เล็กนิดเดียวขอให้ทุกท่านลุกขึ้นสู้และยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนที่เรารักถ้าวันนี้ครูมดทำได้ทุกท่านก็ทำได้เช่นกันขอบคุณค่ะ